เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
แกนนำม็อบทะลุฟ้าเริ่มปราศัยถึงความล้มเหลวของรัฐบาลเรียกร้องให้จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพให้กับประชาชนพร้อมขับไล่นายกรัฐมนตรีค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกากิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้าร่วมหล่อเทียนทำบุญประเทศที่บริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้เริ่มการปราศัยจากกลุ่มแกนนำทะลุฟ้าถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการบริหารจัดการแก้ปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเรียกร้องให้มีการเร่งรัดจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพให้กับประชาชนพร้อมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพวก ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ นายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดิน กล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้ว่า เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเข้าพรรษา ทางกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อที่วันดังกล่าวจะนำเทียนที่หล่อได้ไปแห่รอบเมือง และถวายวัดต่อไปค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะไปจัดพื้นที่หล่อเทียนกันที่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์กรุงเทพเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และจะจัดอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยจุดที่จัดกิจกรรมนะคะ จะประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ ส่วนกรณีที่รัฐบาลมีการประกาศมาตรการเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่อุปสรรคในการจัดกิจกรรม เพราะที่ผ่านมาประชาชนให้โอกาสกับรัฐบาลมามากแล้ว ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ที่รัฐบาลไม่ใช่ประชาชน และมาตรการที่ออกมาเป็นการออกมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของรัฐบาลเองค่ะ การแก้ไขที่แท้จริงคือต้องการให้รัฐบาลลาออก ส่วนกรณีการจัดการปัญหาเรื่องวัคซีนนั้นรัฐบาลถือว่าตัดสินใจผิดพลาดที่ไม่เข้าร่วมโคแวคทำให้ส่งผลกระทบถึงประชาชนจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามตอนนี้หมู่บ้านทะลุฟ้าได้มาปักหลักที่กรุงเทพแล้วและจะเดินหน้าทำกิจกรรมต่อสู้ทางการเมืองต่อไป ซึ่งรูปแบบกิจกรรมจะเป็นอย่างไรต้องติดตามทางเพจ Facebook และจะมีกิจกรรมทั้งเดือนค่ะ สำหรับตัวเองนะคะไม่กังวลในเรื่องเงื่อนไขการประกันตัว เพราะถ้าหากกังวลก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้ นายกรัฐมนตรีสั่งตั้งคณะกรรมการศึกษาใช้ฟ้าทะลายโจรรักษาโควิด กำชับเร่งทำโดยเร็วที่สุดค่ะ มีรายงานว่าช่วงหนึ่งของการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีการประชุมเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า นั้นนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เสนอแนวทางการใช้สมุนไพรฟ้าทะลายโจรว่ามีข้อมูลการใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ รักษาผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ รักษาได้ ห้า พันสี่สิบห้า คน เรือนจำจังหวัดนนทบุรี สองพันหนึ่งร้อย คน และเรือนจำกลางบางขวาง ห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน ดังนั้นตนจึงได้ไปศึกษาข้อมูลของฟ้าทะลายโจรเพิ่ม และทราบว่าในฟ้าทะลายโจรมีสารสกัดแอนโดรกราโฟไลด์นะคะ ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยระบุว่าสามารถยับยั้งไวรัสได้โดยต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ใช้ติดต่อกัน ห้า วันจะรักษาโควิดได้ หากเราจะใช้กับคนไทยทั้งประเทศ ต้องใช้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแคปซูล หรือจะต้องปลูกประมาณ แปดพันสี่ร้อย ไร่ นายสมศักดิ์กล่าวอีกด้วยนะคะว่าในส่วนของกรมราชทัณฑ์จะผลิตได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านแคปซูลภายใน สี่ เดือน ใช้ได้กับร้อยละห้าสิบของผู้ต้องขังทั้งหมด และตนได้หารือกับโรงงานผู้ผลิตยาแคปซูลฟ้าทะลายโจร เก้า บริษัทซึ่งสามารถที่จะผลิตแคปซูลทั้งแบบสกัดและบดหยาบนะคะ แล้วประมาณ สี่สิบห้า ล้านเม็ดต่อเดือนค่ะ การใช้ฟ้าทะลายโจรนั้นจะเป็นมาตรการเสริมในการรักษาโควิดชะลอความกังวลของผู้รอวัคซีน สามารถส่งออกได้ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลที่ดีขอให้กระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงสาธารณสุขแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อให้เกิดประโยชน์และขอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาร่วมกันค่ะ รวมถึงการบูรณาการร่วมกับกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเพื่อที่จะวางยุทธศาสตร์แพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์ซึ่งจะต้องมีการศึกษาข้อดีข้อเสียของสมุนไพรฟ้าทะลายโจรให้ชัดเจนว่าต้องใช้อย่างไรและสร้างการรับรู้ให้ประชาชนอย่างถูกต้องโดยนายกรัฐมนตรีได้ขอให้เร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดค่ะ ปิดท้ายที่สำนักงานประกันสังคมเผยนะคะความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยาปิดแคมป์คนงานจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มแล้วหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทกว่า สองหมื่นห้าพัน รายค่ะ นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์โฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษาด้านการสาธารณสุขในสบคเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนซึ่งที่ประชุมได้มีมติให้ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างงดการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์แคมป์คนงานและได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะดูแลค่าใช้จ่ายเงินชดเชยเงินชดเชยให้แก่ลูกจ้างแทนผู้ประกอบการผู้ประกันตนให้ได้รับการเยียวยาตามสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพราะเหตุสุดวิสัยเนื่องจากถูกปิดตามคำสั่งสบคร้อยละห้าสิบของค่าจ้างโดยจะจ่ายให้ทุกห้าวันค่ะ โดยในช่วงที่มีการปิดแคมป์นั้นทางสำนักงานประกันสังคมได้จ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีการว่างงานจำนวนร้อยละห้าสิบของค่าจ้างให้แก่คนงานในแคมป์ที่ถูกสั่งปิดไปแล้ว สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ รายค่ะเป็นเงินจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ด บาทหกสิบสตางค์ นอกเหนือจากการจ่ายเงินว่างงานตามที่รัฐบาลสั่งปิดดังกล่าวแล้วนะคะสำนักงานประกันสังคมยังได้จ่ายเงินว่างงานกรณีสุดวิสัยให้แก่ผู้ประกันตนทั้งในห้ากิจการจำนวน สามพันสองร้อยหกสิบหก รายเป็นเงิน สิบเก้าล้านหนึ่งแหกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท สิบ สตางค์ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ คิดเป็นเงินทั้งสิ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.